สวัสดีครับ มาพี่น้อง ซั่วก้อยข้าวปุ้น นี่ๆๆ ข้าวปุ้นแห้ง ไทยพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นเอามาขายให้ ก็เลยเฮ็ดกินลองเบิ่ง มันเป็นจั่งใด ความสิแซ่บ เส้นเหนียวนุ่มเพิ่นว่า ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ข้าวปุ้นซาวครับผม ข้าวปุ้น เส้นเหนียวนุ่มเพิ่นว่า โอ้ ลองดู ลองดู ตอนลวกบ่ได้ลวกให้เบิ่ง แม่นอีหลี นุ่มอีหลี นุ่มแม่นความลาวอีหลี นุ่มดีพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม